ถ้าเรานักเตะซูเปอร์สตาร์เขาไม่ได้เป็นนักฟุตบอลเขาจะทำอาชีพอะไรไปดูเริ่มที่คนแรกกับลีโอเนลเมสซี่นะครับผมไอ้ขายฮอทดอกนั้นไม่ติดนะฮะแต่ติดอย่างเดียวคือใครทำผมไม่แก คือเรียบแป้ขนาดนั้นแต่ก็โอเคใช้ได้ดูใจดีมากๆนะโอเคโอเคต่อกันที่โมซาร่าเป็นมือกีตาร์วงร็อกนะ คือโหดจัดนะครับผมแล้วมีรอยสักด้วยของแท้โทมัสมุลเลอร์เป็นคุณหมอนะครับผมใครบอกผมก็เชื่อนะว่าแกเป็นคุณหมอจริงๆเหมือนมากเลยแล้วดูลุคแกแบบหน้าตาแกน่าเชื่อถือนะเหมือนว่ะลูก้าโมดริชเป็นนักบินคือลูก้าโมดริชเนี่ยผมทำมาเยอะมากนะครับผมให้แกเป็นอาชีพนู้นอาชีพนี้นะคือหน้าแกเข้ากับทุกอาชีพอะแล้วก็ดูน่าเชื่อถือด้วยเหมาะเหมาะเหมาะลูก้าโมดริชเหมาะนะครับเหมาะอองตวนกรีซมันเป็นดีเจนะครับผมแต่อันนี้เข้านะเพราะแกหล่ออย่างแรกเลยคือแกหล่อแล้วก็ผมเชื่อนะว่าคนต้องมารอฟังเพลงแกแบบเยอะมากๆสาวๆนี่ตรึมเชื่อเถอะอันนี้ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับผมสลาตันของเราเองนะครับผมพระเจ้านะครับผมเป็นนักมวยนะไม่ว่าจะเป็น MMA หรือว่าอะไรผมว่าแกได้ทุกแขนงอะเอาได้หมดอะของแท้ลุยได้อะของแท้ลูกากูเป็นโปรดิวเซอร์ เพลงฮิปฮอปเลยนะย้ำว่าเพลงฮิปฮอปนะแล้วคือใส่ hood นี่คือใช่เลยนะครับผมแกเหมาะเหมือนกันนะถ้าเลิกเตะบอลนี่ไปเป็นโปรดิวเซอร์ได้นะผมแนะนำนะลูกากูนะเอานะเอานะเอานะซื้อนะต่อที่แฮร์รี่เคนนะครับผมเป็นพนักงานซูเปอร์มาร์เก็ตนะแต่หน้าตาแกใจดีนะดูดิแล้วหุ่นหมีนิดๆน่ารักอะน่ารักและคือผมเชื่อนะว่าเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยต้องมาบอกพี่เคนหาของชิ้นนั้นหน่อยคือน่ารักอะนะเข้ากับเด็กได้ดีนะครับเนย์มาร์จูเนียร์ทำงานร้านกาแฟนะครับผมอันนี้เหมาะนะคือชีวิตอาจจะวุ่นวายมากเกินไปไงที่ผ่านมาใช่ปะล่ะมาหยุดแบบเงียบๆนิ่งๆบ้างดื่มกาแฟจิบกาแฟอันเนี้ยผมว่าเหมาะทางเลือกที่ดีนะทางเลือกที่ดีและเขาเหมาะที่สุดกับงานนี้ครับกับปอป็อกบานะเป็นช่างตัดผมนะอันนี้10เต็มเหมาะจัดโคตรเหมาะเลยดูดิไอ้หน้าเคร่งขรึมนะเคร่งขรึม เหมาะเหมาะของแท้ใช้ได้และสุดท้ายกับพี่โดนะครับผมเป็นนายแบบนะผมว่าแม่งโคตรเหมาะนะครับผมแล้วหุ่นเหินแกได้อยู่แล้วนะพี่โดครับแนะนำนะครับผมเลิกเตะบอลแล้วไปเป็นนายแบบผมว่าใช่เลยเยี่ยมเลยครับพี่แล้วตั้งแต่ดูมานักเตะคนไหนเหมาะสุดกับอาชีพใหม่ของเขาพิมพ์มาบอกด้วยนะครับผมชอบใครที่สุดในคลิปนี้นะพิมพ์มานะและถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับอย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามกดใจเพิ่มรายการโปรดแล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะอย่าลืมนะและไม่เคยลืมว่าต้องคุณผู้ติดตามผมทุกคนนะครับผมวันนี้ผู้ติดตามผมคนล่าสุดในวันนี้นะจ้าคุณจากใจและผมหวังเสมอครับทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะแล้วไม่ทุกคนทุกคอมเมนต์ของเพื่อนผมอ่านเสมอไม่ได้เติมยังไงเราเริ่มเติม นักเตะคนไหนเหมาะกับอาชีพใหม่มากที่สุด พิมพ์มา